สวัสดีครับ
วันนี้มาชมงานซ่อมตู้เย็น
เชื่อมแผงคอยล์เย็น
เอาเราไปดูกันเลยครับ
อ้วนลอยต่อ
ช่างพงจะทำการแก้ไข เชื่อมแผงคอยล์เย็น แผงคอยล์เป็นอลูมิเนียม
อะ
ต่อกับท่อทองแดง
เราต้องถอด
ออกมา <laughs> เชื่อมด้านนอก รั่วแบบนี้เจอบ่อย
สามารถเชื่อมย้ำ
หรือตัดต่อใหม่ได้ <laughs> เอารับชมกันเลยครับ งานเชื่อมต้องใจเย็น ไฟแรงพอประมาณ ไฟเบาก็เชื่อมไม่ติด ไฟแรงท่อก็ขาด ใช้ลวดเชื่อมอลูมิเนียม เส้นละ สิบ บาท เชื่อมเสร็จก็อัดแรงดัน เพื่อทดสอบรอยเชื่อม จากนั้นล้างด้วย เอฟ สิบเอ็ด เอา อัดแรงดันล้าง
จากนั้นประกอบ
และเติมน้ำยา
น้ำยา อาร์ หกร้อย เอ
ลุ้นกันต่อไปครับ ร้านสุทธิพงศ์การไฟฟ้า โดยช่างสุทธิพงศ์
หรือช่างพง
ร้านอยู่ในหมู่บ้านมาลัยพร บ้านอุปราชตำบลท่าสองคอน ทดสอบกันข้ามคืน ตู้นี้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ แผงแยกชั้นบนชั้นล่าง ผ่านครับ แผงคอยเนี้ยจะถอดออกมาล้างด้านนอก หรือไม่ถอดก็ได้นะครับ อยู่ที่ฝีมือช่างครับ <laughs> รับชมกันมา หากมีสิ่งใดผิดพลาด หรือไม่เหมาะสมก็ต้องขออภัยล่วงหน้าครับ
ว่า
รับชมเพื่อความบันเทิง ตู้เย็นเก่า
ตู้เย็นเสีย
ตู้ไม่เย็น เอามาให้ช่างสุทธิพงศ์ซ่อมได้ครับ ระหว่างนี้เป็นการ
ตรวจเช็คที่แผงคอย เช็คแรงดันน้ำยา
ต้องใจเย็นๆครับ น้ำในขวดเป็นน้ำแข็ง
เย็นฉ่ำแน่นอน
ยังต้องทดสอบกันต่อไป
ครับผม
ตรงรอยจุดเชื่อมต่อ
ใช้ได้
ไม่มีปัญหาฝีมือช่างพงษ์
งานเนี้ยบ
มีการตัดละลายน้ำแข็ง
ไปแล้วหลายรอบ
ชั้นล่างละลายน้ำแข็งบ่อยมาก ระบบสมบูรณ์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ